มีกำไลมงคลอีกชิ้นหนึ่งจะมาให้ชมกันครับ กำไลวงนี้เป็นไหมทองแกะสลักเป็นรูปน้ำเต้าดูดซับครับ น้ำเต้านะเขามีความเชื่อกันว่า เป็นมงคลในการเรียกทรัพย์ในการดูดทรัพย์ครับ และผมได้ใส่พลอยนพเก้าด้านข้างเข้าไปนะครับ 1 ชุดฉลุลายร้อยล้านของเรา เป็นกำไลที่ประณีตช่างทำงานชิ้นนี้ดูสิครับ โอ้โหเห็นไหมครับ ด้านข้างของกระเป๋านี่ยังแกะลายเรียกว่าด้านบนก็ยังมีขอบเกลียวนี่ถือว่าเป็นงานชั้นครูเลยครับกำไลวงนี้ถือเป็นกำไลไม่ได้ความเป็นไหมทอง ได้นพเก้าและได้ความเป็นลวดลายพันตำลึงครับแม่มีชิ้นเดียวนะครับ ถ้าชอบก็แอดไลน์ไหมทอง 99 นะครับ ขอบคุณครับ